คนไข้ได้เวลาทานยาแล้วนะคะ เรียกคนไข้อีกแล้วบอกให้เรียกแม่กำไล จ้าแม่กำไล
บักพร้าวมันก็ห้าวตอนแก่นั่นแหละ ก็คือจังโตเอื้อยนี่แหละล่ะ เฒ่ามากะ บ่ปวดหลังกับปวดหัวเข่า หากินตับเอ้ย มาแต่ละโลกนี่
แต่กูมีอยู่กูยังบ่อ้างผู้ใดซื่อจีน
มึงก็มีซื่อจีน
เฮ้ยแห่งมวลก็ซื่อมึง
โอ้แหลมทองการแพทย์ก็มีซื่อจีน
เออมีเหรอเว้ยเนาะ
ซื่อจีนนี่ซื่อว่าจังใด
แม่นางเหานี่
โอ้ <laughs> นี่เหรอแม่นางเหานี่ โอ้แม่นางเหานี่ แม่นาง
น้องแพ้น้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้หนูน้อง ขอจองตัวเจ้า
ท้องเจ้าคือไงแต่จะเป็นโรคตับได้นี่ เจ้าคืออายุ
จับจังไหนกูมีลูก
ยังนะ
กูมีลูก
ลูก ไปเฮ็ดจังไหนจังไหนมีลูก
เอากูกับผัวเนาะกูจังมีลูกนี่
มาบอกเป็นแต่หัวแท้คนผู้หายผัวซื่อๆก็ได้ลูกว่านี่แม่
เอาผัวซื่อๆจังไหนมุตุกันสีกันอยู่ มึงเอาคนผู้ให้สีบ่เป็นจริง
ว้ายซื่อๆกับสิโพดและเถอะเจ้ามีลูกท้องไงปะนี่จะไปฝากท้องกับหมอไป
เอาไปฝากท้องกูจะได้กินข้าวใส่
คอยหมายเขาว่าไปฝากท้องกับหมอยามเจ้าออกลูกจะสิออกจังได้
เอากูก็ออกหีกูตัว หีหมอ อีนี่ปึกอยู่ในคนนี่ปึก